ต่อคำถามเลยแล้วกันค่ะอาจารย์คะคุณพี่วินะขอรบกวนถามอาจารย์ค่ะการกั้นผนังกลางบ้านเพื่อดักลมเนี่ย
ครับ ครับ
นะคะผนังควรมีความสูงอยู่ที่เท่าไหร่คะ
50 เซนก็ได้ละ
อ๋อ
50 เซน60 เซน70 เซนได้หมดเลย
อาจารย์กำลังพี่วิกำลังหมายถึงว่าที่ออยเคยถามอาจารย์ใช่ไหม
กักทรัพย์ถูกต้อง
อ่า
ก็ตัวกักทรัพย์
ไอตัวกักทรัพย์อ๋อ
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยในภาษาของเราชาวบ้านเนี่ยถ้าเราบอกว่า กัก พลังชี่นะพลังชี่นี่ในหลักเนี่ยคืออาจารย์ว่าชาวบ้านอาจจะไม่ค่อยเข้าใจดักลมนั่นเอง
อ๋อ
ลมเราไม่เห็นไง
ค่ะ
นะลมเราไม่เห็นแต่ว่าถ้าเป็นน้ำเนี่ยเราเห็นน้ำก็จริงแต่เราไม่สามารถหยิบจับมันได้ถูกไหมให้เราเห็น
ค่ะ ค่ะ
นะคือเรากักทรัพย์นี่ก็คือกักลมนั่นเอง
อ
นะหรือืว่ากระแสชี่เข้าเนี่ยบางคนชอบพูดกระแสชี่คืออะไรอ่ะก็ไม่ใช่รู้เรื่องอะไรหรอกอยากจะพูด
ม บางคนก็ไม่รู้อ่ะออยคนหนึ่งอะไม่รู้
เอาภาษาชาวบ้านอ่ะอย่าไปให้มันพูดให้มันลึกซึ้งให้มันเยอะเกินไปนะคือกักทรัพย์กันเองก็คือหลัก
อ่า
กักลมแค่นั้นเองให้ลมตัวเนี้ย
ค่ะ
ไปถึงที่หลังบ้านเนี่ยให้ช้าที่สุด
อ
แค่นั้นืเอง
ม
อย่าไปคุยเยอะคุยเยอะบางทีก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายหรอก
อ้าวอาจารย์อย่างสมมติตัวกัก ทรัพย์หรือกักลมที่พี่วีได้ถามเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราทราบความสูงแล้ว
ครับ
ที่อาจารย์บอกแต่ความกว้างเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะกว้างเท่าไหร่
ความกว้างก็ที่อาจารย์บอกให้เหลือช่องทางเดินอยู่สัก89 เซน
แค่นั้นก็พอ
นะ89พอแล้ว
อ๋อ
นะบางคนบอกอาจารย์ให้ใหญ่ขึ้นได้ไหมก็ประมาณ1 เมตร 7 เซนหรือเมตรยี่คือมันได้หมดอะแต่ว่าถ้าดีก็คือ89 เซน
อืม
มันอาจจะแคบอาจารย์บอกว่าคุณเอาตังค์หรือคุณเอาแคบอะถูกไหมล่ะ
<laughs> เอาตังค์สิคะ
เอาตังค์แค่นั้นเองคือกักเพื่อที่1แล้วได้แน่นอนเลยเรื่องสุขภาพดีเลยอันที่2คือได้ตังค์แน่นอนเลย
ค่ะ อืม
ตังค์เพิ่มขึ้นนะเรื่องที่3เรื่องอำนาจบารมีนั้นคืออย่าไปสนใจเอา2เรื่องนี้ก่อนพอละเพราะฉะนั้น
อ่า ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอแทรกนิดนึงสุขภาพได้ยังไงคะ
สุขภาพก็เกี่ยวกับห้องนอนไงที่อาจารย์ต้องไปจัดก็คือห้องนอนนี่คือหัวใจเลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เนี่ยคือสำคัญเรื่องนี้ก่อนนะเรื่องอื่นค่อยว่ากัน
ค่ะ
นะครับ
นะอ่า
มีโอ้โห
<laughs> สวัสดีค่ะ
คุณโดนัทนะคุณโดนัทอ๋อ
<laughs>
ขายอะไรนะ
ฮะ
โดนัทด้วยเหรอ
คุณอ๋อเปล่า
อ๋อโดนัท
โดนัทเป็นเซียนพระค่ะ
อ๋อเป็นเซียนพระ
เป็นเซียนพระ <laughs> ยินดีต้อนรับนะคะ
ยินดีต้อนรับเลยนะครับกับครอบครัวฮวงจุ้ยนะครับ
ลองจัดฮวงจุ้ยดูค่ะ
ครับ
นะคะแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันได้มากกว่าที่เสียแล้วก็การที่จะเสียอะไรไม่มีหรอกเพราะว่าเป็นศาสตร์ของอาจารย์การทุบทิ้งรื้อถอนต้องบอกไว้เลยศาสตร์ของอาจารย์เนี่ยไม่มีแต่ถ้าเกิดว่าคุณทางบ้านเนี่ยนะคะท่านใดเนี่ยไปลอง search หาดูหรือว่าไปเจออาจารย์ท่านไหนที่บอกว่าอุ้ยคุณต้องทุบทิ้งเลยนะอันนู้นก็ต้องรื้อถอน ตัดประเด็นไปเลยค่ะคนนี้ไม่ต้องไปดูกับเขานะคะมาคุยกับอาจารย์ดีกว่านะคะ